ผมจะไม่ยอมทิ้ง โอ้กังวลมากเลยพี่ ลาซูก็นอนแบบไม่สนใจเลยนะทุกคนนะ โอเคพี่ ถ้าไงฝากพี่เป็นกำลังใจให้ทีนะ ให้เราตามหาท่านฤาษีให้เจอ นี่ทำงี้ นี่ ต้องสู้ โอเคไหม อ๋อจำไม่ได้ ปารูบอกว่าลาซูจำไม่ได้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใหญ่พี่ใหญ่เองพี่ใหญ่เองปาซู ปารูย่าปารู แมวปารูแมวปารู เฮ้ยพี่พี่ปารู ตีทำไม สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะผมก็ไม่ได้มา เข้าป่าหลายวันมากพี่พี่สามสี่วันได้เลยทุกคนนะซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลไป เฝ้าพ่ออยู่กับพ่อมานะ สามคืนสี่คืนได้ทุกคนนะก็เพิ่งจะกลับมาวันก่อนนี่เอง ก็วันนี้ก็ รีบเข้ามาเลยทุกคนมาคนเดียว จะเข้าไปเยี่ยมบารูกับลาซูทุกคนนะซึ่งผมก็ไม่เจอเขาหลายวันค่อนข้างจะ คิดถึงนะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างผมได้ดูคลิปที่เล็กบอกมานะ ลาซู มีปัญหาเรื่องสมองนะทุกคนนะเหมือนจะ ไม่รู้ว่าแย่งอาหารกับเพื่อนในถ้ำแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เหมือนผลักกันนะทุกคน ทำให้ ศีรษะกระทบกระเทือนแล้วก็ไปกระแทกกับพื้นกับหินนะทุกคนทำให้แบบตอนนี้เล็กบอกความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังมีปัญหาเรื่องสมองกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง น้องเคยเจอปัญหานี้แล้ว รอบนี้เป็นรอบที่สองทุกคนนะซึ่งผมไม่รู้ว่าจะอาการหนักแค่ไหนผมเลยรีบเข้ามาดูและอีกอย่าง ข่าวดีของอ่าของพี่ๆนะทุกคนนะแล้วของเราด้วยอ่าเล็ก ได้ทำการจัดการไอหมอผีพม่าทุกคนนะซึ่งผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเรา คนป่าหรือเป็นน้องต้นไม้พ่อต้นไม้ลุงเลี้ยงผีอะทุกคน มันทำให้อ่าปลดล็อกหลายๆอย่างเรื่องคำสาปที่มันทำกับพ่อต้นไม้ไว้เล่นของใส่อย่างเงี้ยพ่อเลี้ยงต้นไม้อะแล้วก็ไอตัวประหลาดนะทุกคนนะ ผมคิดว่ามันน่าดีใจมากไอตัวประหลาดเพราะว่ามันโดนไอหมอผีคนนี้เล่นงานเหมือนกันนะทุกคนนะ ไปพี่ๆไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับบารูในป่าดีกว่าแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้พี่เป็นกำลังใจให้เราทีทุกคนนะ ไม่ก็ให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆดูคลิปอย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนนะเพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางทุกคนไป let's go เดินทางไปบ้านคนป่าบารูกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินมาจนถึงหน้าบ้านของ คนป่าหรือครอบครัวบารูเรียบร้อยแล้วซึ่งผม อย่างแรกที่เจอคืออะไรรู้ไหม เจอคนป่ากำลัง นั่งผิงไฟ ไม่รู้ว่าอากาศมันเย็นหรือว่าตัวเขาเปียกอะไรหรือเปล่าถึงแบบ ทำตัวมันแห้งหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเขายังไม่เจอผมนะ และ ลาซูนั่งอยู่บนบ้านทุกคนใช่ปะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน ตอนนี้ผมได้ยินเล็กบอกว่าลาซูมีปัญหาเรื่องสมองที่กระทบกระเทือนนะ แต่ถ้าผมไม่อยู่ผมก็ให้เล็กเข้ามาดูคนป่าแทนผมปกติผมจะเข้ามาแทนมากมามากกว่านะแต่ว่า ผมพาพ่อไปนอนโรงพยาบาลมาก็เลย ไม่ได้เข้ามา ให้เล็กเข้ามาดูแลแทนผมนะ วันนี้ผมเลยมีโอกาสเข้ามาเลยก็ช่วยงานที่บ้านการงานแม่ที่บ้านต่อนะพี่พี่นะ ไปเดี๋ยวเขาไปหา คนป่ากันนะ ไม่รู้ว่าเจอผมเป็นไงบ้างผมไม่เจอแกสามสี่วันเลย ปกติจะมาทุกวันไงทุกคนแต่เราหายไปงี้เขาจะจำมาได้หรือเปล่า สวัสดีครับ บาลูเป็นไงบ้างสบายดีไหม กินข้าวอะไรกันหรือยังเนี่ย เป็นไงบ้างไม่เจออะไรวันเลยบาลู โอ้โหทุกคนจะบอกว่า ถั่วสวยมากเลยพี่ดี บาลูถั่วถั่วสวยมากเลยบาลูเหลือสวยมากเลยต้นเนี่ย รดน้ำผักยัง ฮะ ผักบุ้งเอาผักบุ้งขึ้นแล้วทุกคนผักบุ้งงอกสวยมากทุกคนดี คือเมล็ดผักที่ผมได้มานี่มันขึ้นสวยมากนะฮะ โอเคพี่มาดูก็เข้าเรื่องกันนะทุกคนนะ บอกว่าลาซูแบบแบบเขาชี้ไปที่หัวเขาทุกคนลาซูมันจะ มีปัญหาเรื่องสมองฮะ ไม่ได้ยิน อ๋อจำไม่ได้ บาลูบอกว่าลาซูจำไม่ได้ จำคำไม่ได้เลยเหรอ เป็นเพราะอะไรอ่ะแบบมัน ทุกคน ลาซูนั่งอยู่มุมห้องมุมบ้านคนเดียว กับเพื่อนเหรอเพื่อนตีจนหัวเหรอเอาไม่ได้ล้มเหรอ อ๋อเพื่อนตี ทุกคน ทำไงดีอะผมทำวิธีไหนอะ ผมเคยพาไปหาลุงเลี้ยงผีครั้งหนึ่งแล้ว ลาซู เขานิ่งเลยเขาไม่สนใจใครเลยทุกคน ลาซู กลัวเหรอ ลาซู
สดาสบี สดาสบี
คุยกับสลาทบี
ใช่ใช่
พี่ บาลูบอกว่าลาซู คุยกับซาดาซาบีได้ไงผมงง แล้วคุยได้ไงเจอเหรอ หรือว่าคิดไปเองหรือว่าลาซูแบบว่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าหรือจะเห็นภาพเงี้ย เอาไงดีอะทุกคนเราต้องใจเย็นทุกคนเรื่องนี้มันไม่สามารถเร่งรีบได้นะเพราะว่าเรื่องเรื่องสมองเนี่ยทุกคนมันไม่สามารถที่จะให้เขากลับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยครั้งก่อนที่เขาเคยเป็นผมพาไปหาลุงเลี้ยงผีนะ ซึ่ง ครั้งก่อนอะน้องไม่ได้แบบว่าเออลาซูใจเย็นลาซูพ่ออันนี้พ่ออันนี้พ่อบาลู ลาซูไปใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลาซู บาลูไปมึงลาซูผมช่วยผมถอดตั้งกล้องไว้ก่อนบาลู ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าผมไปช่วย ลาซูเป็นไรคุยค่อยคุยดิ สติสติ ลาซูเป็นไร ใช่หรอ เป็นกี่วันแล้วอะ สองวันแล้ว ให้ดูหน่อยดิ ลาซู แต่พี่ได้ป่ะโอ้ นี่ไงใหญ่ใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใหญ่อันนี้พี่ใหญ่เองพี่ใหญ่เองลาซู ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ลาซูพี่เอง ระวังตกระวังตกเดี๋ยวตกไปฝั่งนู้นนะ พี่เองพี่เอง ทุกคน อาการค่อนข้างจะหนักนะ ครั้งก่อนที่น้องเป็นงี้ที่ผมพาไปหาลุงนั้นพี่อะลุงบอกว่าน้องไม่ใช่มีความตกใจแล้วก็ เนี่ย ความจำหายชั่วขณะ ครั้งก่อนนะที่เกิดจากความตกใจของน้องที่น้องตกน้ำเอ่อลื่นลื่นลงน้ำตกอะ แต่ครั้งเนี้ยน้องโดนตีจังๆเข้าไปทุกคนทำให้สมองมันกระทบกระเทือนต่ออีกครั้งหนึ่ง อ้าว ทุกคนมาน้องคุยใครไม่รู้ทุกคนงอมแงมในปากอะ เราจะคุยใคร ทุกคน เราจะคุยใคร ทุกคนเหมือนน้องคุยใครสักอย่างทุกคนในปากนะ เอาทุกคน จะเอาไงดีอะ น้องเหมือนจะคุยกับใครสักคนที่น้องมองไม่เห็นผมก็มองไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าน้องเห็นภาพหรือเปล่านะ มารู้ แล้วมารู้ได้แบบลาซูบ้างได้พาดูเที่ยวเก่าบางที่แบบให้ลาซูจำความได้ขึ้นมาจำไม่ได้เงี้ยได้พาไปดูบ้างยัง พาไปเหรอจำไม่ได้เหรอ กินข้าวกันยัง ลาซูคุยใคร ลาซูคุยพี่มาคุยพี่ก่อน ไม่ต้องกลัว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 นี่พี่ใหญ่เองพี่ใหญ่เอง ไม่ต้องกลัว ลาซู ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลาซูไม่เอาเลยอะ เรียนถ้าคุยเดี๋ยวเขาไปมาคุยแม่ให้ลาซูดังดังสติไปก่อน มาดูรดน้ำต้นไม้ยัง เฮ้ยทุกคนเอาไงดีอะ เดี๋ยวปัญหาอย่างนี้อีกผมไม่รู้ว่าจะแก้ไข ผมไม่อยากรบกวนลุงเรื่องผีแล้วทุกคนเพราะว่าครั้งก่อนผมก็พาน้องไปหาลุงเรื่องผีมานะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดจริงๆนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่เราแบบว่าไม่อยากให้เกิดแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วทุกคน มันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ได้ทุกคนเดี๋ยวช่วงที่ผมจะให้น้องแบบนั่งไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาค่อยคุยอีกรอบมึงแต่ว่า อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะเอาไว้ให้น้องนั่งสักพักกันก่อน เพราะว่าถ้าเรายิ่งเข้าไป กระชั้นชิดมากเกินไปหรือว่าเข้าไปกดดันน้องเนี้ยทำให้น้องแบบยิ่งฟุ้งซ่านไปใหญ่ น้องมีคุยกับซาดาสบีผมไม่รู้ว่าคุยกันได้ไง งงมากไม่รู้เจอกันได้ไงนะ อาจเป็นเพราะว่าน้องคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าภาพหลอนต่างๆเข้ามาในหัวน้องหรือเปล่า เฮ้ยบาลูนี่หน่อไม้นี่ ใช่เปล่า นี่ผมหน่อไม้นี่กินได้ป่าวะกินได้เหรอบาลูพวกนี้มันกินได้เหรอ โอ้ไม่แน่ใจนะ หน่อไม้ขึ้นนะ เดี๋ยว รดน้ำสักหน่อยไหมบาลู มันไม่ค่อยเปียกเลยอะ รดน้ำสักหน่อยไหม เนี่ยรดน้ำหน่อยมันแห้งๆนี่คุณก็รดน้ำหน่อยฟักทองสวยมากคือฟักทองซื้อเมล็ดพันธุ์มาเนี่ย ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะทุกคนค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่ามันไม่ตายนะทุกคน มันรอดทุกต้นเลยพี่ดูดิ อันนี้โดนหนอนกินนะ ทุกเม็ดงอกหมดนะอยู่ที่มันจะโตขึ้นได้แค่ไหนแค่นั้นทุกคนนะ ผักบุ้งก็สวย ถั่วสวยมากทุกคนถั่วเลื้อยสวยมากเลย คือถั่วนี่รอกินได้เลยพี่จากธรรมชาติไม่มีสารเคมีไม่มีพวก องค์ประกอบอย่างอื่นนอกจากน้ำกับดินที่เราปลูกขึ้นมานะทุกคนนะ มาดูว่าลายเก็บยานะทุกคนเขาขยันมากพี่เขาแบบไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะ เออมันหาวิธีแก้ไขกับลาซูทุกคนแบบค่อนข้างจะตึงเครียดมากนะ เฮ้ย ปาลู ปาลู ลาซูคุยกับใครอะ ไม่รู้ว่าคุยกับใครพี่จริง หลบอยู่ในมุมมุมมุมบ้างนะ ฮะ ซาบีใช่เหรอ เอาไงเดียว เราสู้ไปบ้านพี่เปล่า เราสู้ ไปบ้านพี่ใหญ่เปล่า บ้านพี่เล็กพี่ใหญ่ไปเปล่า ไปเที่ยวเปล่า เราสู้ ไปเที่ยวเปล่า เอาไงเดียวพาไปถ้าผมอยากจะพาไปบ้านผมมากเลย ไปดูความจำน้องแล้วก็อาจจะไปพาไปหา ลุงเลี้ยงผีสักหน่อยหนึ่ง ลาซู ลาซูครับ ไปบ้านพี่ใหญ่เปล่า ไปเปล่าไปบ้านพี่เปล่า มีความกลัวมากเลย เจ๊เจ๊บาลูบาลูเจ๊บาลู บาลูบาลูไม่เอาไม่ต้องรุนแรง ค่อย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  บาลูอย่า บาลูใจเย็นไม่ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างจ้าช่างบาลู ไม่เป็นไรบาลู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถจะลาซู ใจเย็นใจเย็นบาลูใจเย็นค่อยคุยกัน อาจเป็นเพราะเขาเครียดนะบาลูยิ่งเครียดอยู่เพราะว่า ก่อนหน้านี้ลาซูค่อนข้างจะดื้อนะ เกิดปัญหาอะไรต่างๆก็ ส่วนมากมาจากลาซูที่ ดื้อรั้นเองนะ และรอบนี้ก็ทำให้บาลูต้องเครียดอีก เพราะว่า ความซนของเด็กๆที่ทำให้บาลูลาซูเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรบาลูไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่ผมไม่ผมไม่ทิ้งหรอก มานี่มา มาสู้ ไปไปบ้านพี่กันไปบ้านพี่ใหญ่ไป ไปป่ะ ผมไม่มาสามสี่วันไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปมากหรือเปล่านะผมขอดูรอบๆนิดนึง คือผมดีใจมากที่ได้ยินรู้ว่าไอ้หมอผีพม่าโดนสังหารทุกคนนะ ทำให้ผมแบบใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยพี่ อย่าทะเลาะกันนะ น้ำก็เริ่มจะใสนะทุกคนนะ แล้วก็ถามบาลูมากบาลู บาลูเป็นไร บาลูแมวบาลูแมวบาลูแมวบาลู เฮ้ยพี่พี่บาลู ตีทำไม บาลูไม่เอาบาลู อย่าอย่าอย่าตีลูกอย่าตีลูกลูกมันอันนี้โอเคแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็แย่พอละอย่าอย่าอย่าอันนี้มา บาซู บาลูไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้วบาลู อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ ไม่ดีทะเลาะกันอยู่แค่สองคนเอง ทุกคนเมื่อกี้ผมหันหลังไปทางลำธารแล้วก็หันมาอีกที เขาตีลูกเขานะเพราะความอาจจะเป็นเพราะความเครียดเลยทุกคน ผมพยายามช่วยแต่ว่าเราซูค่อนข้างจะไม่ให้ความร่วมมือนะ เหมือนแบบพยายามไปปิดกั้นไม่ให้เราเข้าไปหา อาจจะเป็นเพราะตอนนี้ที่น้องมีผลกระทบกับสมองอยู่ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันอย่าอย่าอย่าใช้กำลังนะ เอาไงดีอะผมจะช่วยวิธีไหน พาไปบ้านไหม พาบ้านผมไม่ต้องดูว่าเขาจะไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เราสู่แกล้งหรือเปล่าเนี่ย เราซู แกล้งหรือเปล่าเนี่ยเพื่อไม่ให้พ่อยุ่งกับลาซูลาซูแกล้งหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ลาซูแกล้งได้แกล้งไหมเนี่ย เตรียมยำหม่องนะเพราะผมก็ค่อนข้างจะ เหนื่อยหอบง่ายก็เลยเตรียมยำมาใช้ <coughs> ลาซู มาดูดมไหมอ่ะลองดมดูอันนี้หอมหอมอืมดมงี้ ดมดมจะจะไม่ต้องเครียด ค่อยๆดมค่อยๆดมค่อยๆเบาๆเบาๆ มันหอมมันช่วยไม่เอาเหรอไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบอีก โอเคพี่เดี๋ยวขอนั่งคิดดูก่อนว่าจะเอาไงกับ เราสู้ต่อนะเพราะผมก็พยายามหาช่องทางต่างละ ถ้าพาไปหาหมอเลยก็ไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถยืนยันตัวตนน้องต่างหรือว่าเป็นข้อมูลน้องได้เลย เพราะว่าอนามัยทั่วไปอาจจะทำอะไรไม่ได้ทุกคนต้องไปหาโรงพยาบาลเดี๋ยวถ้าถ้าอาการหนักจริงๆนะ แต่ถ้ามีวิธีไหนที่สามารถช่วยได้อีกเช่น ลุงเลี้ยงผีแล้วเข้ามาช่วยหรือว่าท่านฤาษี ถ้าเข้ามาแล้วเจอ อยากให้ช่วยมากเลยพี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ทุกปัญหาผมต้องหาวิธี คุยกับเล็กคุยกับครอบครัวผม ที่ช่วยกันได้ ไปเดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ผมนั่งคิดนั่งคุยกับบาลูนะ ได้พักหนึ่ง ผมแนะนำไม่ใช่ผมจะให้ทำนะผมแนะนำเฉยๆว่า ผมกับบาลู หรือถ้าบาลูไม่สะดวกไปอยากดูแลลาซูที่นี่ ผมจะไปกับไปชวนเล็ก ไปตามหาท่านฤาษีกันทุกคนนะ ผมอยากจะรบกวนท่านฤาษีมาช่วยที ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าท่านฤาษีจะช่วยหรือผมกับเล็กอะ จะเจอท่านฤาษีหรือเปล่า ผมจะเอา เรื่องของอะไรอะ คุณบุญ พวกเรื่องของบุญ มาช่วยทางนี้กับน้องนะ ซึ่งคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ท่านฤาษีช่วยน้องมากๆผมไม่อยากรบกวนลุงเลี้ยงผีแบบมากกว่านี้แล้วทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ผล จะเจอหรือว่าจะ เป็นยังไงผมอยากจะลองดูเหมือนกัน บาลูก็เครียดมากพี่ดูบาลูดินั่งเครียดนะทุกคนไม่รู้จะทำไง ผมก็คุยกับเขาแบบว่าตรงๆเลยว่าจะผมจะพาเขาไปตามหาท่านฤาษีเขาจะไปไหม ผมต้องตามหาท่านให้เจอก่อนแล้วค่อยไปว่าอีกทีว่าจะเอาไงจะให้ท่านช่วยยังไงค่อยคุยกับท่านอีกทีอันดับแรกคือต้องตามหาตัวท่านก่อนซึ่งไม่รู้ว่า ท่านจะอยู่ที่ไหนบ้างเพราะว่าท่านไม่เคยอยู่กับที่เลย บาลูไม่ต้องเครียดบาลู ผมช่วยผมหาวิธีให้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 ได้ให้ได้แบบ ให้ให้ได้จนได้อะผมจะไม่ยอมทิ้ง โอ้กังวลมากพี่ บาลูก็นอนแบบไม่สนใจเลยนะทุกคนนะ โอเคพี่ ถ้าไงฝากพี่เป็นกำลังใจให้ทีนะ ให้เราตามหาท่านฤาษีให้เจอ ให้เราเจอให้ได้เพื่อ จะรบกวนท่านจะแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้กับท่านว่าท่านสามารถช่วยได้ไหม ท่านอาจจะพาน้องไปนั่งสมาธิก็ได้หรือว่าพาน้องไปทำจิตใจให้สงบแล้วก็ ความจำน้องอาจจะกลับมาเหมือนตอนแรกๆก็ได้ทุกคนนะ บาลู ลองสู้นะอย่าอย่าท้ออย่าเครียด เราต้องไปต่อทำงี้บาลูทำงี้หน่อย นี่ทำงี้นี่ ต้องสู้โอเคไหม โอเคพี่บาลูสู้ผมต้องสู้นะผมไม่ให้เขายอมแพ้พี่ขนาดผมยังไม่ยอมแพ้กับชีวิตตัวเองเลยที่ต้องมาเจออุปสรรคต่างๆเจอปัญหาต่างๆ โอเค ถ้างี้เราเตรียมตัวดีกว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปตามเล็กก่อน แล้วก็จะอุ๊ย จะไปตามหาท่านฤาษีที่ผมเคยเจอท่านนะที่ต่างๆที่คิดว่าท่านจะอยู่ จะไปตามพวกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่เก่าที่ใหม่ที่ยังที่อดีตที่ปัจจุบัน จะลองตามดู ต้องเจอบ้างแหละทุกคนนะถ้าเรามีบุญจริงๆถ้าเราบุญถึงจริงเราภาวนาใจขอให้เจอ โอเคฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดทีทุกคนนะให้เราตามหาท่านฤาษีให้เจอแล้วก็วานท่านเรื่องนี้ทีทุกคนนะไปพี่เดินทางกันต่อ บาลูมกลับก่อนนะ ผมไปหาเล็กก่อนนะ ผมตามหาท่านฤาษีก่อนนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ คุยกันนะผมโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน